ไม่ต้องพากคลิปนะพูดปกติไปเลย
อืม
วันนึงเปลี่ยนสีกัน
เออกูรู้แล้วกูเคยเล่นกับมึงแล้วเออเออคำหยาบเป็นการแสดงเท่านั้น
เอ้ยนี่ไงนี่เป็นตัวกันแล้วเป็นตัวกันแล้วเฮ้
ว่าแล้วอะไรกันไม่
ไม่รู้ดิ
ไม่รู้
ฉันบอกให้กดเริ่มเกมไหมใครไม่กดเริ่มเกมแล้วฉันจะเอาระเบิดยิง
กด กดเลยกดเลยกดเลยแกไม่ต้องรอ
ครบ 10 คนครับผมครบ10คนครับผม
ไม่เอา
โอ้
ฮะ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ นี่ไงมีคนมาเพิ่ม
ได้มาเลย
มีคนมาเพิ่ม
เก็บเก็บอยู่เออ
ได้ ได้
ครบ10คนเท่านั้น
โอเคนะฮะ
ฉันเลือกเอาก็
วันนี้นะฮะเราก็อยู่กับเพื่อนๆนะฮะมาใน Among Us กันบ้างอันในไอเดนเนี่ยอัดมาประมาณ 3-4 คลิปแล้วเราไปอยู่ใน Among Us กันเฮ้ยทุกคนถ้าเริ่มเกมแล้วให้ปิดไมค์ถ้าเริ่มเกมแล้วให้ปิดไมค์เด้อ
เอ
เริ่มเกมแล้วให้
ลำบากแล้ว
โอเค
ปิดไมค์
ปิดบ่ได้
ของฉันไม่มีเสียงฉันขอไม่ปิดไมค์นะเพราะว่าฉันของฉันไม่มีเสียงอยู่แล้ว
คือกูปิดไม่ได้เข้าใจปะ
เบาเสียง
กูปิดไม่ได้เพราะว่าถ้ากูปิดปุ๊บกูจะเด้งออกจากเกม
โอเคงั้น
เข้าใจไหมคะ
ทุกคนเบา
ของเราด้วย
งั้นทุกคนเบาเสียงในเกมให้ดังน้อยที่สุด
โอ้ยของเราไม่มีเสียงอยู่แล้วงั้นขอปิดละกัน
ปิดปิดปิดเสียงไปเลยอะปิด
ของเราไม่มีอยู่แล้ว
ใคร
เสียงไปเลยปิดเสียงไปเลย
เป็นเจ้าของห้องใครเป็นเจ้าของห้อง
เสียงมันก็ยังดังเหมือนเดิมอ่ะ
เดี๋ยว
แกกดเริ่มดี
แอร์เป็นเจ้าของ
อย่าเพิ่ง
เริ่มเกมกัน
แอร์เลยเอาเลย
เดี๋ยวใครเป็นเจ้าของห้องเดี๋ยว
เลย
อย่าเพิ่งครูดาวห้องมันเยอะไปเดี๋ยว
แอร์เป็น
10คนครับผม
ไม่ทันแล้วแหม
ไอแอร์ครูดาวห้องมันเยอะเกินไป
โอเค impostor 2คน
ครูดาวห้องมันเยอะไปอ่ะ
เอ้ย
หนึ่งสอง
เอ้ยห้องไหนบ้างวะ
อันนี้
เวท
แป๊บนึง
เราปิดเสียงเกมเลยนะปิดเสียงเกมเลยนะ
อันนี้ห้องตัวเฮดตัวเฮดตัวเฮดเนี่ยเดี๋ยววะ แป๊บนึง กูหาห้องที่กูมี quest ไม่เจอ ห้องไหนวะ
แบบนะกด
อย่า อย่าพูดอย่า
กดแผนที่ยากมากบอกเลยกดแผนที่โคตรยากอะ
คาเฟ่คาเฟ่ ไม่เห็นมันไม่ยากเท่าไหร่นะ
พูดว่า
แล้วก็มาทำทางนี้
พูดอย่าพูด
แบบนะ
นี่
อ่า
เขากับ
เฮ้ยมีใครได้ยินเสียงกูทำทางบ้างเฮ้ยเดี๋ยว
ว่าอย่า
ไม่ได้ยินเสียง
reactor เอาออกซิเจนโดนตัดออกซิเจนโดนตัดไปซ่อมเลย
ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยิน
เฮ้ยทางไหนวะ
อ้า
เปิดเดี๋ยว
ตัว
นี่มันแม่อะไรวะเนี่ย
โอบาไน
เอ๊ะกู
ไปแล้ว
ไอ้ทักใหม่ดอก
โอบาไน
โอ้ยกูขยับไม่ได้โอ้
อ้าวมีคนซ่อมแล้วไป
ไอ้บัต
เร็วเร็ว
ไม่นะ
มีคนตายไหม
มีคนตายไหม
โอเคยังไม่มีใครตาย
เฮ้ยเรามีทางห้องนี้
ไม่มีไม่มี
มีทางห้องนี้พอดีเลย
วะ
เอ้ากูตาย
ใครตายไอ้เชี่ยใครวะชิบหาย
ใคร แกเพราะแกพูดท่านทำไมอ่ะ
ใครได้
อย่ามา
เอาละกูจะปิดไมค์นะกู
วะ สีน้ำตาลสีน้ำตาล
จะปิดไมค์นะ เฮ้ยกูจะปิดไมค์นะเพื่อไม่เป็นการโกงแก่ impostor
เอางี้ใครตายแล้วไม่ต้องปิดไมค์
นะฮะ
สัตว์เออ
บราวโอเควะ
ปิดไมค์ ปิดไมค์แป๊บนึง
มันเป็นอะไรที่ what the fuck มากๆเลยอ่ะ
เอาละฮะตอนนี้นะฮะท่านผู้ชมผมก็ตายแล้วนะโดนฆ่าโดยสีน้ำตาล
เอาเลยน่าสงสัย เราว่าสีน้ำตาลนะเรา
อะไรนะ
น่าสงสัยสุด
แต่ว่าสีน้ำตาลน่ะสีน้ำตาลเมื่อกี้มีสีฟ้าอ่อนแล้วก็สีน้ำตาลกูเห็น
เราว่าสีน้ำตาลแหละสีน้ำตาล
ว่าสีน้ำตาลนะเพราะว่าสีฟ้ามันมาแบบมันจะงงๆ
พวกมึงเดาถูกแล้วแหละสีน้ำตาลนะคะกูสีน้ำตาลเองโหวตเลย
แล้วมึงจะบอกทำไมวะ
แล้วจะเอาทำไมล่ะ
ไหนๆพวกมึงก็สงสัยสีน้ำตาลกันแล้วบอกไปเถอะไม่เป็นไรหรอก impostor สองคนอยู่แล้วนี่ยังมีอีกคนนึงอยู่
ไอ้สีฟ้า
เออนะ โอ้วันไหนไม่จะส่งอะไรมาแล้วนะ ตัวหนึ่ง
หิวข้าวที่ไหน <laughs> วันหนึ่งนะเดี๋ยวดูคลิปหน่อย
หิวข้าวได้ไหน
โอเค
เอวขาวที่
เพื่อ
ดำ
ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปไม่งั้นเราจะตัดช่วงคลิปออกไปหลังจากโหวตเสร็จเลยแล้วกัน โอเค ถ้าตอนนี้เราอัดคลิปมาได้3 นาทีแล้ว
มึงจะไปฆ่ามันไหม
วันนี้
โอ้
อะไร
สามเท่ากันครับผมเสมอเสมอ
อะไร
ท่านผู้ชมคำหยาบในคลิปนี้ใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอย่าซีเรียสกันนะ
ใช่ค่ะ
เอาไป ได้นะคะสำหรับน้องๆหนูๆที่ยังด่าใครไม่เป็นนะคะเอาไปทำตามได้นะคะ
เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
ช่องนี้มันไม่มีค่อย
ตรงว่าคนนี้เขาด่าเก่งค่ะด่าเก่งด่าคำหยาบบ่อยๆค่ะ
ช่องนี้มันไม่
เอาเฮียกดทำไมเนี่ย
ไว้
ทำไมล่ะ
เดี๋ยวว่าจะฟังเกิดอะไรขึ้น
กดหัว สีเขียว
พิมพ์ใครก็ได้พิมพ์บอกมาดิว่าสีน้ำตาลอะ B R O W อะ
ไม่เอา ตรงฟัง
B R O W เอาไอ้ปอย ปอยลูด
ใช่
แล้วส่งมาให้แม่หน่อย ส่งมาให้แม่หน่อยน้านี้นะ
เลิศ
เดี๋ยวค่อยเข้ามาใหม่เดี๋ยวค่อยเข้ามาใหม่
เลิศเลิศเลิศ ขอโทษ
ปล่อยรูดล่อ
ใช่ ปอยลูด
ใช่
<laughs>
เว้ยเว้ย
กูดาวโหวต120 กว่าวิ
What the
เอา
กูกด
fuck
เฮ้ย
เลย
ไอ้ฟิวโดนใช่เลย
กู
What
เอาอีกเนี่
คนด
อะไรวะ
ยแม่
ี
เนี่ยไปเร็วฟิวเราเป็นวิญญาณแล้วไปไปเร็วไปไปไป
เดียว
คนดี
ไปเร็ว ฉันคือวิญญาณที่ทุกข์ทรมาน
ที่ เจอมาดาน
เล่นเสร็จแล้วบอกเดินหาดุดแหละ
หมดแล้ว
ไอ้เหี้ย
มึงอะ
โอ้โห
กูละพ่อมึงอะเอามันออกไปจากยานดิ ใครก็ได้เอามันออกไปจากยานดิ
เล่นเสร็จยัง
สีฟ้า สีฟ้าเปล
นี่กูต้องตัดอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย รอบนี้ไม่ตัดแล้วกัน
ฉันจะโหวตฉันขอให้บอกว่าให้โหวตสีแล้ว
ไป
สีฟ้า
<laughs>
สีฟ้าเนี่ยนะ
ทำไมไม่บอกให้โหวตสีขาวอะสีขาวอยู่เนี่ยยังไม่ตายอยู่คนเดียวนะ
เล่นเสร็จยังเนี่ย
ยานยังโหวตกันอยู่เลย <laughs>
ไอแอร์
ป้า อุ้ยชิ้นนี้ตอนแรกหมดไปเรียบร้อยแล้ว I take I now อะไรวะ I take I now
I think I know นบโวตไลม์โวตสีเขียวอ่อนเดี๋ยวนี้
ไอ้ฟาด
เออว่ะเราว่าเราน่าจะโหวตไอ้นี่นะไอ้สีฟ้าอ่อนไปเลยจบจะได้จบ
มาก
ไปสองโหวต
กูจะเราจะพิมพ์คำว่ามือตลอด
ไม่กูเห็นคนเดียวอะ
ไอ้
ยังไม่ใช่เหรอวะ
อ่อนแน่นอนเขียวอ่อนเขียวอ่อน
เชีย
กูว่าเขียว
เราว่าเขียวเราว่าเขียวอ่อน
เออต้องเขียวอ่อนแล้วล่ะ เพราะเขียวอ่อน
เฮ้ยเขียวอ่อนนะ
เออกูเป็นเจ้าของช่องนี่ว่ากูลืมไป
เออว่ามึงเป็นเจ้าของห้องนี้ว่ะ บอยไม่ใช่แอร์ปรับลดคิว cooldown ให้เหลือ20วิได้ป่ะรอบต่อไปอ่ะให้เหลือ20วิ
ก็ได้นะ
ลดลงนิดนึงมันนานไป
นี่มันเล่นกันเสร็จยังเนี่ยฮะ
เนี่ย
ยังทำ task อยู่เนี่ย
สีส้มสีส้ม
เป็นพี่ก็ต้องทำ task เข้าใจไหมไอฟิวอยู่ไหนไปเนี่ยไอพี่กับฟิวอยู่ไหนนี่
ฉันทำเคสอยู่
พี่กับฟิว ไอเหี้ย พวกมึงจะกดอะไรกันนักหน้าวะฮะ ไม่ เหงาหรือไง <laughs> ไม่คาดความสุขกับชีวิตเนี่ย
แรกน่าสนใจ
ก็เป็นที่เขียวไล่ตามไงแหละ ก็คือซีก็คือคนที่เป็น impostor แค่สองคนก็จบเกมแล้วอะ
จริง
เชื่อแล้วสีเขียว
ใครลงท่อนะ กูจะเชื่อใครมึงเราจะเชื่อใครดีวะระหว่างสีส้มกับสีเขียวอ่อนแล้ว ก็สีดำเนี่ยเราจะเชื่อใครดีวะ
กูว่ากูเชื่อสีเขียว
ถ้าไม่ใช่สีเขียวถ้าไม่ใช่สีเขียวถ้าไม่ใช่สีดำขึ้นมาล่ะ
เราว่า อ่อนไปแล้วอะ
เอาไอ้เหี้ยดิ ไอ้ซาวฮีวิน เอา
อ้าวโอ้โห ไปซะแล้วเหมือนกันนะ
แอดมิน
ไม่รอด
คนดี
เฮ้ยนายลุ้นไอ้ yes เย้
เออ
ว้า
เล่นกันเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูสร้างห้องเองเดี๋ยวกูสร้างห้องเอง
ใช่ใช่เหมือนกันเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเราสร้างห้องเองเดี๋ยวเราสร้างห้องเอง
ดีใจ
ออแอแอออก
โอเคเดี๋ยวเราส่งโค้ดห้องไปให้ อันนึงนะ
เจ้า
จำโค้ดไม่ได้
โอ้จุดนะ
จำโค้ดไม่ได้ว่าจะ
ขอติออกนะ
เอ้า
คลิกไม่หมด
แก้ม อีแก้มเข้ามานะ
ไม่รู้สิ
ไม่แกอีแก้มเข้ามาแต่มันก็ออก what the fuck
เอาไป ปิดห้อง
ใครเป็นใครเป็นอ่ะ
ออก
แป๊บนึงแป๊บนึง เอ้าเชี่ย
อ่ะ ส่งชื่อมา
สีดำ เว้ย
ไป
เป็นเว้ย
เปิดเกมแล้ว
แต่ทีนี้แม่งก็ไปโหวตกันสีเขียวสีเขียวสีเขียว
อ่ะโค้ดคือฟังเอานะ R W S R W S
หนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บ
R
หนึ่งแป๊บหนึ่งรอ
R W F S
รอ
S
ชื่อมาใน message เลยส่งชื่อมาใน message
S R W S แป๊บนึงแป๊บนึง
ชื่อมาใน message
S R S
กำลังจะส่งกำลังจะส่งรอแป๊บนึงรอแป๊บนึ
W W W
แบบ
S
S
เฮ้ยไม่ต้องเดี๋ยวส่งไปให้
W
W S
อืม
T M ไปหนึ่งได้ละ
น้ำตาลกระดำ
น้ำตาลกระจัง
ใช่
รออยู่เด้อ
อ่า ได้ได้
เออบบบบบเร
เอาซี่
มาเร็ว
เอาซี่มาอะไรอันหนึ่ง
มาเร็วฉันจะไม่รุดอีกแล้ว โอ้ยเร็วเกินปรับหน่อย
เจ
ไม่เอาอะ
รอเราก่อนละรอคอยก่อน
มีแค่สองคนจะเล่นได้ไงวะ
เราจะปรับคิว cooldown ให้เป็น20
รอไอ้เจี๊ย
วิแล้วกันเพื่อความเท่าเทียมของ crewmate และ impostor
เราก็เป็นสีดีกว่าเป็นข้อเป็นสีฟ้าดีกว่า
เหลือ
ชอบสีฟ้า
แอร์คนเดียวแล้วอ่ะ
หน้าจอดำอ่ะ
ฉันคือวิญญาณ
ออกเข้าใหม่ดิ ออกเข้าใหม่
รอคอยเธอมาตั้งนาน
อ่ะ
เฮ้า ตายห้าแล้ว
ลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่
โอเคเราจะทำการเริ่มเกมกันเลยนะครับท่านผู้ชม
เอาเริ่มเลยเหรอเริ่มเลยเหรอ
อ่ะ
เริ่มเลย
เริ่มเลยเริ่มเลย
มาดูกันว่าใครจะได้เป็น
มาเต็มสี่คน
impostor
เอ๊ะเลย
ถ้าเป็น impostor ต้องคิวสองคิว
ไม่ได้ว่ะ
โอ้
ไม่อยากเป็น
อะไรวะ
โอ้
ใครกูจะต้องใส่
ไม่อยากเป็น
โอ้ย
เราต้องใส่ใครได้บ้างในนี้แล้วว่าไอ้ปอ เฮ้ยมึงดูกูรูดการ์ดใครก็ได้มาดูกูรูดการ์ดหน่อยมาดูหน่อยเร็ว
อยู่ไหนวะ
มาเร็วมาดูกูรูดการ์ดหน่อยในห้องแอดมินอะ
เอามาแล้ว
ไม่เอาคนที่น่าต้องใส่นะ
เราจะรู้
เอ้ยเอ้ย
เรารู้
เราก็มีเราก็ดี
ขึ้นเบ้า นี่ขึ้นเบ้าขึ้นเบ้า
ของเราขึ้นนะ
ของเราก็ขึ้น
เออได้ได้ของเราขึ้นโอเคไปแล้ว
ของเราก็ขึ้นเนี่ย
เนาะ
เออ
กาฟิว
ไอ้ฟิวจะเดินตามกูทำไม ไอ้ฟิว
<laughs>
ตามกูทำไม
อะไรกูผิดอะไร
เดินตามกูทำไม
กูไม่ได้เดินตาม กูว่าเควสทำ
ใครชื่อ
ว่า quest ทำเข้าใจปะ
เออ
ใครชื่ออยู่วะ
ไอ้ฟิวไง
อุ้ย ที่พูตี ฟ้าอ่าน
กูดูกล้องอยู่ตลอดเวลากูดูกล้องตลอดเวลากูว่าไอ้กาฟิวแน่เลยกูดูกล้องอยู่ตลอดเวลาไอ
วดกาฟิล วดฟ้าอ่าน
อะไรอ่ะ
แอร์ไม่ได้ไปฆ่าใครเลย
เกมเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยที่แกเดินมาเป็นทางที่ปอยอยู่ตรงนั้นพอดีแล้วแกก็ฆ่าแล้วแกก็มาทางเราแล้วแกก็ไป
ฉันไม่ได้ฆ่าเชื่อใจฉันวักซีโหแก เออกูเป็น
ย่า กูดูกล้องอยู่ตลอด
จับง่ายที่ไหนเลย
กูดูกล้องอยู่ตลอดกูรู้ อ่ะมาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เดี๋ยวป้า
เข้ามา
บอกป้าทำไมตอนนี้
เอาฟิว
เอาฟิวงอนนะ
มองแรง ไปต่อเลย
ทำไมไม่มีหมวกกันนะทุกคน
ไปต่อเลยดีกว่า อยากเป็นอีกอันนั้น
ครั้งนี้ใครจะได้เป็นครั้งนี้ใครจะได้เป็น
งัดงัด
สี
ทาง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 
งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัด
ไม่ได้เป็นอีก
เมดแล้วอ๋อ
ไม่เป็น
หา quest ทำแป๊บนึง
เมด
แต่ทำไมฉันมาเกิดตรงนี้วะ
อืม
เอ้ยมีเรามีแกเรามี
โอ้ยถ้าไอ้นี่กูลืมบอกไปอีก
อันนั้นนะ
ทำไมปล่อยนะสงสัยจัง
กฎหนึ่งถ้าก็ว่าโดนฆ่าห้ามบอกนะว่า
ปอยปลอดภัยปอยปลอดภัยปอยมีปอยมีปอยมี
ถ้าโดนฆ่าห้ามบอกนะว่าใครเป็นนะถ้าโดนฆ่า
ปอยปลอดภัยปอยปลอดภัย ปอยปลอดภัยเราเห็นปอยยิงแล้ว
โอเค
กูไม่ไว้ใจไอ้บินว่ะ
ไอฟิวจะ ไอฟิวไว้ใจได้
กูไม่ไว้ใจไอ้บินนะกูตรง
ไอฟิวกูอุตส่าห์เชื่อใจมึงเลยนะเชื่อใจกูกลับเด็กกูอุตส่าห์ไปดูมึงทำ
เสร็จแล้ว
ปอยอยู่กับเราเราไม่ฆ่าปอยเพราะว่าเราไม่ได้เป็น
quest เลยนะ
impostor
กูไม่ได้ไว้ใจ
มีทาง
รู้ได้ไงอ่ะคือ
ใครได้
โอเค
มีทางต้องตัดด้วยไปปอยมาอยู่กับเราหน่อย
1 2 3 4 ไป
ปอย
เฮ้ยเหี้ยตกใจ
สีแดงสีแดงสีแดง สีแดง
ใครวะ
สีแดง
โอ
เห็นเต็มเต็มเลยทุกคนสีแดงสีแดง
้ ไม่ใช่ไอ้ ไอแอร์เลยไอแอร์เลยไอแอร์
สีแดงสีแดงสีแดง
แอ
กูไม่รู้นะกู skip
สีแดงเราเชื่อสีแดงเราเชื่อใจสีแดง
เมื่อกี้เห็นเต็มเต็มเลยอ่ะเห็นเต็มเต็มเลยอ่ะ
โอ้ยเหี้ย วิ่งไม่ทัน ห่วย
แล้วทำไมกูต้องตายคนแรกตลอดเลยอ่ะ
ว่าจะอินท็อปเลย
ก็มึงเดินมาคนแรกอะกูฆ่ามึงคนแรกเด็ก
ตายคนแรกตลอดเลย อะโดนกูโง่ไอ้ฟิลเดินผ่านมึงทำไมมึงไม่ฆ่า
โอ้แต่กูจะฆ่าคนที่มันกันวินถ้ามึงจะฆ่าคนแรก
วะ
มันเป็นอะไรที่น่าชื่นใจ
เอ้ ย
ไม่อ่ะไม่ได้เป็นอีกแล้วอะไรวะ
ไอ้เบนยิ้มเหมือนมันเป็นน่ะ
มึงดูกูรูดการ์ด
ฮะ
มาดู
เฮ้ยเรามีสแกนเรามีสแกน
มา
ไม่รู้
ไหนดูสแกนก่อนดูไอ้ปอยก่อนเฮ้ยมีคนดูกล้อง ไหนสแกนนี่ใครเมื่อกี้ เค ปอยเชื่อใจได้
ไอฟินเจเลนเจเลนไอฟิน
เฮ้ยปอย ไปดูเรารูดการ์ดเดี๋ยวไปดูเรารูดการ์ด
กูไปด้วยไปด้วยเพราะกูอาจจะมีการ์ดก็ได้
แป๊บนึงแป๊บนึง
เค ตามมา อุ้ย
ติดอ้าวซาโบทา
ไอ้ฟิวแน่เลยไอ้ฟิวแน่เลยไอ้ฟิวมันยืนอยู่ตรงเนี้ย
อะไรฉันก็ทำ quest ปะ
เดี๋ยวกูไปทางนู้นเดี๋ยวกูไปทางนู้น
ไปทางนู้นก่อน
ไอ้เหี้ยกูไม่อยากเดินมาใกล้ฟิวเลย
รูดบัตรก่อน อ๋ออยู่กับเราหน่อยเรากลัว
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
สีแดง สีแดง
ป้า
โอ้โห
ป้า
ไอแอนลูก
เมื่อกี้จำได้
ไอแอนลูกบัตรอยู่ไอแอนลูกบัตรอยู่
เฮ้ยเมื่อกี้จำได้ป่าวว่าใครเดินไปก็จำได้ป่าวเมื่อกี้ใครเดินไปก็กลัว
อะไรกูก็เดินนะกูก็เดินมากูไม่รู้กูไม่ชี้อะนะ เขาจะความรู้สึกกูด้วย
เมื่อกี้ไอแอนบอกว่าขอรูดบัตรก่อนแล้วมันก็อยู่คนเดียวแล้วพอกูมาที่อีกอันหนึ่งไอ้เหี้ยแม่งกูรู้เลยว่าไอแอนมันอยู่ตรงนู้นมันอยู่คนเดียว มึงไปไหนมาคะ
กูก็แย่งปะกูก็แย่งไอ้วินว่ามึง
มึงไปไหนมา
โอเค
เข้าใจปะ
ปิดคลิปละเราปิดคลิปแล้วนะ
บาย
โอเคก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้
บ๊ายบายค่ะบ๊าย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
พวกผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าอยากให้มาเล่นกันอีกก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามด้วย
ฝากไปกดติดตามช่องหนูด้วยนะคะ
ฝากไปกดติดตาม
ผมจะได้ผู้ติดตามถึง 100ไวๆนะฮะลาก่อนบ๊ายบาย
เราด้วยเป็นน้องเช่นกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
กับ